ในอนาคตอันใกล้การส่งสินค้าที่ต้องรอกันเป็นวันอาจจะเหลือเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น เมื่อบริษัทในสหรัฐอเมริกาตั้งเป้าพัฒนาระบบการขนส่งสินค้าแบบใหม่ โดยใช้เทคโนโลยี Hyperloop ซึ่งล่าสุดบริษัทก็ได้เผยโฉมวิดีโอต้นแบบดีไซน์ของระบบนี้ออกมาให้ได้เห็นกันแล้วโดยบริษัท Hyperloop Transportation Technology ผู้พัฒนาเทคโนโลยี Hyperloop ชั้นนำในอเมริกาและยุโรป ได้เผยวิดีโอแนวคิดของระบบขนส่งแคปซูลส่งสินค้าแบบอัตโนมัติในเวลารวดเร็ว หรือ Express Freight ซึ่งบริษัทยืนยันว่าจะช่วยส่งสินค้าได้เร็วกว่าการใช้เครื่องบินและรถบรรทุกขนาดใหญ่ อีกทั้งยังใช้ต้นทุนที่คุ้มค่ากว่า โดยระบบนี้มีจุดเด่นก็คือการใช้เทคโนโลยี Hyperloop ซึ่งเป็นการขนส่งรูปแบบใหม่ด้วยแคปซูล ซึ่งจะเดินทางด้วยความเร็วสูงผ่านท่อสุญญากาศ โดยตัวแคปซูลจะขับเคลื่อนด้วยความแรงแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่า Maglev ที่จะผลักให้แคปซูลลอยอยู่เหนือราง ช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างรางและแคปซูล ทำให้แคปซูลพุ่งไปได้ด้วยความเร็วสูง โดยกระบวนการทำงานของระบบ Express Freight ที่ทางบริษัทเผยวิดีโอแนวคิดออกมา จะเห็นได้ว่าสินค้าจะถูกบรรจุอยู่ในกล่องที่เดินทางมากับแคปซูล พอถึงที่สถานีประตูของแคปซูลก็จะเปิดออกเพื่อรับและก็ส่งสินค้าไปตามสายพานลำเลียงแบบอัตโนมัติ และเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการ ประตูแคปซูลก็จะปิดลงเพื่อเดินทางต่อไปยังสถานีขนส่งสินค้าที่อยู่ถัดไปโดยบริษัทยังเผยด้วยนะคะว่ามีแผนที่จะรวมระบบขนส่งแคปซูลส่งสินค้านี้เข้ากับระบบ Hyperloop ที่บริษัทจะพัฒนาขึ้นเพื่อให้บริการขนส่งผู้โดยสาร ซึ่งจะเดินทางด้วยแคปซูลลักษณะคล้ายกัน ด้วยความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตามเทคโนโลยี Hyperloop ของบริษัทในปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงต้นของการวิจัยพัฒนาและการสร้างต้นแบบ โดยก่อนหน้านี้บริษัทได้รับเงินทุนจากโครงการ Next Generation อี ยู ของสหภาพยุโรป มูลค่า แปดร้อย ยูโร หรือราวๆ สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาท เพื่อพัฒนาเทคโนโลยี Hyperloop เชิงพาณิชย์ในประเทศอิตาลี อย่างไรก็ตามยังไม่ได้มีการเปิดเผยแผนการก่อสร้างและกำหนดการเปิดให้บริการระบบขนส่งดังกล่าวออกมาแต่อย่างใดค่ะ
ขอบคุณที่รับชม ที เอ็น เอ็น Tech Report นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ